มาถึงการความคืบหน้าที่โกดังพลุระเบิดที่มูโนะกันบ้างนะครับตำรวจคุมตัวเจ้าของโกดังพลุระเบิดที่มูโนะจากสถานีตำรวจภูธรสะเดาไปยังสถานีตำรวจภูธรมูโนะแล้วเจ้าหน้าที่คุ้มกันเข้มเลยครับ ความคืบหน้าหลังจากที่นายสมปองณพลหรือว่าเสี่ยไหวและนางสาวเปียนุชพึ่งวีรวัฒน์หรือว่าเจ๊หลินเจ้าของโกดังเก็บพลุประทัดระเบิดที่บ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสถูกตำรวจมาเลเซียส่งตัวให้ทางการไทยนะครับกลับมาดำเนินคดีโดยนำตัวกลับมาทางด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อเวลา 13 นาฬิกาเมื่อวานนี้ครับล่าสุดเมื่อเวลา 17:40 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนะขออภัยนะครับทั้งตำรวจสอบสวนกลางตำรวจสงขลาและตำรวจสถานีตำรวจภูธรมูโนะได้ควบคุมตัวนายสมปองและนางสาวปียนุชออกจากสถานีตำรวจภูธรสะเดาเพื่อส่งไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรมูโนะจังหวัดนราธิวาสพื้นที่เกิดเหตุโดยขณะที่ทั้งสองถูกควบคุมตัวครับออกจากพื้นที่สถานีตำรวจภูธรสะเดาเจ้าหน้าที่ได้มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาและพาขึ้นรถทันทีทั้งสองคนปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวครับอย่างไรก็ตามมีรายงานการสอบสวนของตำรวจที่ระหว่างทั้งสองคนถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจ ภูธรสะเดานะครับถึงจุดเริ่มต้นของการขายพลุประทัดจนกิจการใหญ่โตให้การว่าอย่างไรครับ
ค่ะทางด้านของนางสาวปิยนุชค่ะได้เล่าว่าเริ่มต้นขึ้นเมื่อตั้งแต่ปี 57 ถึงปี 58 ค่ะ เดิมเนี่ยตนเป็นเซลล์ขายประทัดของบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและได้แต่งงานกับนายสมปองสามีค่ะ จึงได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านมูโนะจากนั้นก็เริ่มลองสั่งประทัดไปขาย เริ่มต้นจากตั้งโต๊ะขายเล็กๆ ขายหน้าร้านค่ะ กิจการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วเริ่มสั่งของจากอีกหลายบริษัทจนถึงปัจจุบันด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามมีรายงานจากทางเจ้าหน้าที่ตม.ค่ะ ว่าหลังจากที่เกิดเหตุโกดังพลุระเบิดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะสองสามีภรรยาค่ะเดินทางไปมาเลเซีย ได้ย้อนกลับเข้ามาทางด่านประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมค่ะ และกลับออกไปมาเลเซียอีกครั้งเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ก่อนที่จะถูกออกหมายจับตามมาด้วยค่ะ